อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับผลิตวันนี้นะคะเทศกาลไหว้พระจันทร์มาถึงแล้ว ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะจากวันนี้เป็นต้นไปเตรียมตัวเลยว่าเราจะต้องไปซื้อขนมไหว้พระจันทร์ที่ไหนวันนี้รีบแนะนำเลย Bakery Hut ทุกเมนูคุณติดใจแน่นอนแต่ละกล่อง packaging มีให้เลือกหลากหลายมากๆจริงๆมาคุยกับเจ้าของแบรนด์ Bakery Hut คุณพรนรินทร์สัตยาพันธ์พี่หนูสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกหนึ่งรอบเรื่องของขนมไหว้พระจันทร์เต็มโต๊ะขนาดนี้จากวันนี้เป็นต้นไปเราต้องเตรียมละเราจะไปให้ใครเราจะเอาไว้กินรสชาติอะไรมั่งเตรียมไว้เลยเพราะต้อง pre-order ฟังจากพี่หนู
ค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ของทางร้านนะคะ จะเป็นขนม handcraft ทุกชิ้นนะคะ
ค่ะ
ความพิเศษก็มีเรามีแพ็กเกจหลากหลายรูปแบบไม่เหมือนใคร สามารถสั่งจองได้ค่ะ
เรื่องของแป้งความเด่นย้ำอีกสักครั้งครับพี่หนู
แป้งของเราจะนุ่มละลายในปากนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นไม่ฝืดคอค่ะ
ค่ะ
ตัวไส้นะคะเราจะมี
ค่ะ
black truffle แมคคาเดเมียค่ะ เป็นทรัฟเฟิลที่เรานำเข้ามา แล้วเราใช้ทรัฟเฟิลสดผสมผสานกับแมคคาเดเมีย เป็นไส้คาวหวานนะคะ ผสมผสานกัน
อืมอันนี้ข้าวหวานเลยนะคะนั่นคือทรัฟเฟิลแมคคาเดเมียค่ะเอาไส้ต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ตัว signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ลำไยสีทองค่ะ ซึ่งเราใช้ลำไยสีทองจากลำพูนมาผสมผสานกับตัวกาแฟขมกับหวานมาผสมกันก็จะได้ความพอดีของขนมค่ะ
ค่ะ มันจะลงตัวกันมากเลยนะคะเอาไส้ต่อไปสิจ๊ะ
ค่ะ ไส้ต่อไปนะคะ ส้มยูสุมิยาสกิค่ะ ซึ่งเรานำผิวส้มยูสุมาจากญี่ปุ่น เปรี้ยวหวานค่ะแล้วก็หอมด้วยนะคะส่วนตัวพีชนะคะ
หอมด้วย อ่า
ก็จะเป็นพีชญี่ปุ่น ซึ่งเรานำเข้ามาจะให้รสชาติหอมๆหวานๆค่ะ
ค่ะหอมละมุนละมุนจริงๆเลยนะคะอันนี้ก็นำเข้ามาเช่นกัน
คัสตาร์ดลาวาไข่เค็มค่ะ จะมีความหอมของฝักวานิลาค่ะ ตัวไส้หวานกำลังดีทานกับน้ำชายิ่งอร่อยค่ะ
และไส้ใหม่ของเรา Bakery Hut มีอะไรจ๊ะ
ค่ะ ปีนี้นะคะเราภูมิใจนำเสนอนะคะ ไส้มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
ว้าวมะม่วงน้ำปลาหวาน
ใช่ค่ะ ใช้มะม่วงแก้วขมิ้น เพราะว่าแก้วขมิ้นมีความหอม
ทำไมมันหอม
มีความหวานและเปรี้ยวอยู่ในตัวนะคะ
ใช่ ค่ะ นี่รสชาติใหม่ของ Bakery Hut ขนมไหว้พระจันทร์
หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด
เค็มเผ็ดค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นไส้ใหม่ของปีนี้ก็จะเป็นองุ่นเคียวโฮค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้เป็นไงคะ
เป็นองุ่นของญี่ปุ่นนะคะ
อืมแล้วคุณก็เลือก packaging ได้เลยแพ็กเกจจิ้ง
แพ็กเกจจิ้งนะคะ เราจะมี สี่ ลูก หก ลูก แปด ลูกค่ะ มีทั้งลูกใหญ่และลูกเล็กให้ลูกค้าเลือก ถ้าจะสั่งจองนะคะ รบกวน สาม วันล่วงหน้านะคะ เนื่องจากทางร้านไม่ได้ผลิตสินค้าไว้รอนะคะ เราจะไม่มีของค้างค่ะ
อืม ติดต่อได้ที่ at sign Bakery Hut สองศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือต้องขอการันตีให้ Bakery Hut ขนมไหว้พระจันทร์หลากหลายไส้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยของ Bakery Hut กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ ไลน์ at Bakery Hut สองศูนย์ศูนย์เจ็ด Facebook Instagram Bakery Hut สองศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ แปด หก แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก แปด สี่ แปด และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Bakery Hut คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ